โอ้โอ นี่ฮาวนะเจ๊ฮาวเรานี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม MR CATTY TV คนเดิมนะครับ ชายผู้ที่ไม่เคยลงคลิปทันเทศกาล <laughs> นะครับ ใครที่ไปดูคลิปผมเก่าๆก็ไม่เคยมาอวยพรเลยเนาะ ไม่ว่าจะวันสงกรานต์วันนู่นวันนี่นะครับ ไม่เคยจะลงคลิปมาอวยพรเลย นี่น่าจะเป็นปีใหม่ปีแรกนะครับ ที่ผมมาอวยพรขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้เอ่อ <coughs> เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับ ไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ใครที่เอ่อ <coughs> มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขมากขึ้นไปอีกนะครับ ในวันปีใหม่เนาะ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วกัน ก็ใครที่มีแฟนก็ขอให้รักแฟนนานๆ ขอให้รักกับแฟนนานๆ ใครที่ยังไม่มีใครก็ขอให้เจอคนที่รักเรานะครับ และเรารักเขานะ สักทีนะครับ ก็ขอให้ฟ้านะครับ ส่งคนมารักพวกเองสักทีนะครับ พวกคนโสดนะครับ ก็คนที่ <coughs> เพิ่งเลิกกับแฟนก็ขอให้สู้ๆครับ move on เร็วๆนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้อยู่กับ MR CATTY ไปนานๆนะครับ แล้วก็ MR CATTY จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้ว หวัง หวังว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ แล้วก็ตลอดทั้งปีนะครับ ผมจะถึง หนึ่งพัน ซับนะ ผมให้เวลาช่องนี้ทั้งปีเลยนะ ก็คือ หนึ่งพัน ซับ ผมให้เวลาทั้งปีเลยนะ แล้วก็ผมขอหายนะครับ คือวันที่หนึ่งก็คือปีใหม่แล้วเนาะ วันที่หนึ่งคือวันจันทร์ก็น่าจะเป็นปีใหม่แล้วแหละ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ คือวันจันทร์ คลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์นะครับ แล้วก็อังคารกับพฤหัสจะไม่มีคลิปนะครับ เพราะว่าขอหายไปสองวันแล้วกันนะครับ กับการลงคลิปนะครับ ขอพักผ่อนปีใหม่หน่อยนะครับ เจอกันอีกทีคือวันศุกร์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับ MR CATTY มาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ทำด้วยใจจริงๆนะครับ ผม เอ่อ เคลียร์นู่นเคลียร์นี่เพื่อมาอัดให้เพื่อนๆจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีเกมจะมาทำภาพประกอบก็เลยเข้าเกมน้องแมวเปิดร้านอาหารแล้วก็อัดเลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากที่รับชมครับ มีความสุขกับเทศกาลปีใหม่นะครับ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆครับ MR CATTY ขออวยพรให้ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม